ประวัติ
เออบ้านซ่งเขามีประวัติ
อืม
อันนี้อพยพมาแต่ไสเกาะ
อะ
ที่แรกอพยพมาแต่ไสนี่
คุณแล้วประเทศลาวคุณ
ประเทศลาว
อืม
จำปาสักพู้นบ่
อืมจำปาสัก
เพิ่น
ทาง ทาง
มา
ทางซ้ายแม่น้ำโขง
อ๋อ
จำปาสักทางซ้าย
เพิ่นมาที่แรกเพิ่นก็มา พระบ่มาก่อนหรือโยมหรือชาวบ้าน
บชาวบ้านเนี่ยมาก่อน ชื่อเจ้าอาวาสคนนี้ ตั้งแต่เริ่มตั้งวัด
มีชื่อมาเรื่อยๆเออนั่นล่ะดีแล้ว
บ่แล้วอยู่น้ำขนอย ชื่อเพิ่นก็มี
เดี๋ยวสิ
ผู้ตั้งวัดที่แรก
เฮ็ดประวัติ
อืม
เพื่อเขามาถามว่าเป็นจั่งใดมาวัดนั้นวัด เขาถามตอบบ่ได้มันอายเขาตั่ว เราต้องมีหลักฐานมี
กับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเริ่มแรก ชื่อผู้นั้นผู้นี้ก็ขน้อยชวนยกเมาไว้แล้ว มันน่ากัน ประวัติอีหลีเนี่ยผู้ใหญ่บ้านนะถิ่มโอ้แต่เสียดาย
คันแม่น
พอดาเราเอาให้
คันแม่น
เราออกจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว
คันแม่นมีรูป
เอาให้ เท่าบัน
คันแม่นมีรูปมีหลักฐาน
เอาเราหาก็บ่เห็นหาก็บ่เห็น
มีรูปมีหลักฐานแฮ่งดีเขาได้มาศึกษา มีพระพุทธรูปเก่าๆแก่ๆของเก่าๆแก่ๆถ่าย
อบตโรงเรียนได้เข้ามา
ฮะ
ว่าประวัติบ้านหัวขัวอบตโรงเรียนได้เข้ามา
อืม
เขามาเอาเขาส่งทำจังหวัดบ่
เออ เขาทำรายงาน ต้องมีประวัติ
ชวนดวงตาดำโยเฮ็ด บ่ได้อันแล้วแรกอยากได้บ่ พอเข้า ของผู้ใหญ่บ้านก็ ตั้งแต่เริ่มแรก ที่หนึ่ง ตั้งบ้านหัวขัว เจ้าอาวาสผู้ที่หนึ่ง ตั้งวัด
อพยพมาจาก ฝั่งประเทศลาวบ่ มาตั้งหมู่บ้าน
มาตั้งอยู่นี้ บึงก็บึงขมางนี่
บึงหยังเกาะ
บึงขมาง
บึงคำหมาย
บึงขมาง
ขั้นหมาย
ขะหมาง
บึงขมาย
บึงขมางหมางมอมาสระอา งองูหมาง
บึงขมาย
ที่แรกเขามาตั้งอยู่นี่บึงขมางบ้านน้องบงนี่นะ
อ๋อ
บึงอันนี้ อะไรมันอยู่บ่ได้บ้านนี้
ก็เลยย้ายมานี่
แล้วย้ายมาเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
อ่า
กลุ่มหนึ่งก็ไปตากแดด กลุ่มที่หนึ่งมานี่มาตั้งบ้านอยู่บ้านหัวขัวนี่ ย้าย จากบึงหนองบงแล้วมาตั้งอยู่นี้บ้านหัวขัวนี้
บ้านตากแดดไปทางใด
บ้านตากแดดนี่นะตากแดด พึ่งแดด
โอ้บ้านพึ่งแดด
บ้านพึ่งแดด
ติดกับบ้านโนนสะอาด บ้านพึ่งแดด
บ้านพึ่งแดดบ้านตูมบ้านตูมนี่
เลย เลยแยกบ้านตูมไป เลยแยกบ้านตูมไปเป็นบ้าน
บ้านบ้านตูมไปทางดงหลวงปุ่น
บ้านนี้บ้านพึ่งแดดอยู่ที่ถนน
ยึดถนนนะ
ได้ไปสอนหนังสือเด็กน้อยอยู่บ้านพึ่งแดดนั่นล่ะ ไปสอนอยู่หั่นล่ะ ก็อยู่วัดเรื่อยไปก็เป็นหมู่บ้านโนนสะอาดก็อยู่วัดโนนสะอาดแต่ก่อน
แม่นนะ
บ้านนี้ก็มาสอนเพิ่นให้หลวงปู่ให้มาสอนอยู่โรงเรียนพึ่งแดดนั่นล่ะ
เขาตั้งใหม่ที่แม่นนะบ้านโน้น
อ๋อสมพรมีนามสกุลสุพรเนาะ
บ้านตากแดดนี่ตะกี้มีแต่บ้านหัวขัวกับตากแดดนะตั้งก่อนหมู่
อืม
ไปทางเหนือเขาถาม อยู่บ้านไหนอยู่บ้านหัวขัวหัวขัวตากแดดมันบ่เขาว่า
แต่ว่ามันคนละบ้าน
แต่มันคนละบ้านบ้านหัวขัวกับตากแดด
อืม
ตั้งก่อนหมู่ มันจะเอาไปให้ยักษ์โนอาหารเมืองเดียวดิ
อันนี้ก็
กันน้อยว่าจะเอาไปให้ยักษ์โนอาหารเมืองสวนแล้วอันเฮ็ด
อืม
อันนั้น เฮ็ดเป็น ประวัติ เฮ็ดประวัติไว้เป็นนั่น
เอามาเดี๋ยวสิไปให้เขาพิมพ์เรียบเรียง ให้เขาเรียบเรียงเป็นอันนี้เป็นอันนี้แล้วก็ไปพิมพ์เป็นเล่มเป็น พิมพ์ใส่ท้ายหนังสือทำวัดก็ได้ เวลาเขามาศึกษาเด็กน้อยต่อไปรุ่นต่อไปเขา
ไอ้ นักเรียนเขามาถามเขาอย่าง
เออ เด็กน้อยเขาจะได้รู้ว่าโอ้บ้านเรามีประวัติเป็นมาจั่งซั้นจั่งซี้
เด็กน้อยอันม.5 ม.6เขามาถามเด้อ
เขาทำสารคดีครูให้เฮ็ด เขาก็สิมาค้นมา
เขามาถาม
เฮ็ดประวัติหมู่บ้าน สารคดีหมู่บ้านหัวขัว ตำบลหนองเอี่ยนอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร มีประวัติอาจจะทำเป็นเล่ม ให้ ลูกหลานได้ศึกษาต่อไป